อืมกินบอลเล่นกูแล้ว
สักครู่นะครับ สักครู่ครับขออนุญาตครับ
ครับผมเรียบร้อยครับ อ่า
ขออีกรอบนะครับวิ่งเข้าไปเลยตรงนี้นะครับห้าสี่สามสอง
ขอบคุณครับ สามสองครับ ครับขอบคุณครับ
สี่ค่ะ ก็จะมีแบรนด์รถใหม่ป้ายแดงนะคะ เข้าร่วมเนี่ยครบทุก segment แล้วก็ในส่วนของกลุ่มรถใช้แล้ว ปีที่แล้วก็สร้างความฮือฮานะคะ เพราะว่านอกเหนือจากการเป็นงานแรกนะคะ ที่รับประกันซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบว่ารถที่ซื้อไปเนี่ยผิด
รอยต่อระหว่างสัปดาห์สุดท้ายของมิถุนากับสัปดาห์แรกของกรกฎานะครับแล้วก็จัดที่ไบเทคมาตลอด ปีนี้ในเรื่องของพื้นที่นะครับเป็นเครื่องมือทางการตลาดให้ให้ผู้ค้ารถยนต์ทั้งหลายได้มาได้มาออกรถมาออกงานนะครับแล้วเราก็จะช่วยดึงคนเข้ามา ซื้อรถมีโคลนถล่มที่นี่นะครับคนจะซื้อรถใช้แล้วก็ไม่มั่นใจ เอ๊ะไปซื้อแล้วถ้าซื้อกับพ่อค้าจะไว้ใจได้ขนาดไหนเราก็อะไรในตลาดรถยนต์ใช้แล้ววันนี้สิ่งที่ผม จะเรียกว่าดีใจมากที่สุดคือผู้ประกอบการก็เริ่มปรับปรุงตัวมีการมีการรับประกันเองอย่างที่ผมบอกนะครับมันทำให้เห็นว่ามาตรฐานของรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยมันเริ่มมี แน่นอนละมีบางบางเจ้าก็ยังแย่อยู่อะไรอยู่กันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะเห็นว่าโดยรวมรถยนต์ใช้แล้วมีมาตรฐานดีขึ้น นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือผู้ที่มาร่วมงานกับผมเนี่ยอย่างที่บอก ไม่ใช่ว่ารับประกันเฉพาะในงานผมนะจริงๆถ้าเขากล้ามาออกงานผมเนี่ย
ผมนะตั้งแต่อยู่วงการมาไม่เคยเจอ การขายรถยนต์ป้ายแดงที่แบบลงต่ำขนาดนี้นะครับซึ่งจริงๆมันมันเป็น pain point มาจากปีที่แล้วอยู่แล้วเพราะปีที่แล้วเนี่ยประมาณห้า
ขอวิดีโอนะครับมองกล้องนี้นะครับห้าสี่สามสองกล้องนี้ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญรองออโต้โปรดักต์จำกัดขอขอบคุณนะคะท่านสื่อมวลชนพันธมิตรและผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมงานแถลงข่าวการจัดงาน ฟาสต์ ออโต โชว์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ปีที่ สิบสาม ในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะร่วมพิธี